เวลาเพื่อนๆเติม DeltaForce เนี่ยเคยมีคำถามไหมครับว่าที่เราเติมอยู่เนี่ยมันคุ้มแล้วหรือยัง ผมขอแนะนำนี่เลย Top Up Gamer ร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมง่าย รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่มี refund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมราคาต้องบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองมาก และไม่ได้มีแค่เกม DeltaForce เท่านั้น Arena Breakout อาร์ โอ วี และเกมอื่นอีกมากมายที่เติมถูกไม่แพ้กัน คิดจะเติมเกมราคาถูก อย่าลืม Top Up Gamer ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป เอาละครับก็ขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มีอัปเดตเข้ามานะครับ ตอนประมาณเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆของเมื่อวานนะ คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ก็ตอนแรกผมตื่นเต้นนะ นึกว่าจะเป็นอัปเดตแก้จอฟ้าหรืออะไรนะครับผมจะเป็นอัปเดตแก้ Bug Fix นะครับ แล้วก็ Optimize ของโหมด Black Hawk Down หรือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้เกมน่าจะเห่อโหมดใหม่นะ ก็เลยแก้โหมดใหม่ก่อนที่จะไปแก้โหมดปกตินะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มึงไม่แก้ปัญหาที่แบบแบบมี คนอื่นก็เป็นเยอะนะ แล้วก็ไม่แก้สักทีนะครับผม โอเคสำหรับ Bug Fix รอบนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย สำหรับ Bug Fix วันที่ ยี่สิบห้า กุมภานะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ Gameplay แล้วก็ Matchmaking จะไม่มีผลกระทบนะครับ ระหว่างการอัปเดต ซึ่งก็อัปเดตผ่านพ้นไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีบั๊กหรืออะไรก็แนะนำให้หลังจากอัปเดต restart เกมนะครับผม Bug Fix ก็มีแบบรวดเร็วนะครับผมคลิปนี้น่าจะไม่ถึง สาม นาทีด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ก็เรื่องแรกนะครับเป็นการแก้ปัญหานะครับที่เกมเนี่ยมันจะ crash นะครับหรือว่าเกมมันจะเด้งออกนะครับขณะที่อยู่หน้าโหลดนะแล้วก็อันที่สองก็เป็นแก้นะครับความผิดปกติของกระสุนนะครับที่ไปโดนสภาพแวดล้อมต่างๆนั่นก็คือเหมือนกับไปโดนฉากที่ที่ไม่ควรโดนหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นโหมดในเรื่องนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้กะว่าจะเล่นนะแต่ว่าจอฟ้านะครับเพิ่งแก้ได้ก็อาจจะเล่นในเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับโหมดเรื่อง แล้วก็อันที่สามครับมีการแก้ไขนะครับตรงหน้าต่างเลือกโอเปอเรเตอร์หรือหน้าต่างเลือกตัวละครเนี่ยมีการ display error นะครับขณะที่เรากำลังจะเข้า chapter ที่ ห้า ก็คือตอนที่เราเลือกตัวละครอ่ะแล้วก็เข้าไปในแมตช์อ่ะมันเกิด error ครับผมตรงนี้ใน chapter ที่ ห้า เขาก็แก้แล้วนะครับผมอันต่อมาครับอันที่สี่นะมีการแก้ crash ที่หาได้ยากนะครับที่จะที่จะปรากฏขึ้นนะครับใน chapter ที่ หก นะครับผมก็คือแก้ chapter ห้า กับ chapter หก นะครับผมแล้วก็มีการแก้ไขนะครับผมมีการแก้ไข optimize ดีขึ้น อันนี้ optimize นะไม่ใช่ fix นะเป็น optimize ก็คือการปรับนะครับผม damage ระเบิดนะครับที่จะทำกับศัตรูนะครับผมอ่าอาจจะตอนแรกอาจจะ damage อาจจะไม่ไม่แสดงหรือเปล่าแบบว่า nade ไปแล้วไม่โดนอะไรอย่างนี้ อันนี้แก้แล้วนะครับผมแล้วก็มีการแก้ Optimize Server ครับผมสำหรับอัปเดตนี้เร็วๆนะครับผมมีแค่นี้นะครับผมเป็นโหมด Black Hawk Down ทั้งหมดนะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะไม่ได้มีผลกระทบต่อ Warfare แล้วก็ Operation นะครับผมจอฟ้าก็ยังจอฟ้าเหมือนเดิมนะแต่สำหรับใครที่จอฟ้านะครับผมผมลองมาแล้ว ส่วนตัวผมอะถ้าเกิดว่าผมไม่ทำตามเนี้ยจอผมจะฟ้านะครับผมก็ พูดเป็นไกด์นะครับเผื่อใครจะเอาไปแก้ตามนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ในคลิปอะผมพูดไว้ว่าผมพูดไว้ว่าให้แก้สิบอย่างใช่ไหมก็คือมี Run Admin ที่แน่ๆเนี่ยคือ Run Admin อ่ะผมทำนะครับผมไม่งั้นผมเปิดเกมไม่ได้เพราะมันจะขึ้น Error นะ อันที่สอง Steam Startup เนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับผมถ้าใส่เนี่ยจอผมจะฟ้านะผมไอตรง Available Call กับ D อ่ากับตรง DirectX สิบสอง นะครับถ้าผมใส่นะผมจะจอฟ้านี่เป็นในกรณีของผมนะถ้าเกิดว่าใครเอาไปใส่ตามแล้วจอฟ้าก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้นะครับผมส่วนแก้ไฟล์กับลงเกมใหม่นะครับที่ผมพูดไว้ของผมแก้ไฟล์แล้วลงเกมใหม่แล้วนะครับผมอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะอย่างที่ห้าคือ เอ็น จี เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้ผมลบนะครับผมส่วนตรงอัปเดต Windows เนี่ยผมอัปเดตนะครับผมแล้วพอเราอัปเดต Windows อ่ะตัวอ่าบางบางทีอ่ะ driver การ์ดจอมันถูกอัปเดตด้วยนะผมเราก็ต้องไป rollback เอาเองนะก็คือไป rollback เป็นเดือนสิบเอ็ดนะไม่ก็เดือนสิบสองนะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวผมใช้เดือนสิบเอ็ดแล้วไม่จอฟ้านะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจอฟ้าครับผม ที เอ็ม พี สอง ผมไม่ได้ปิดนะครับผมล่าสุดผมไม่ได้ปิดนะส่วน Reduce Clock นี้ผมลดเหมือนเดิมนะก็คือลดไปสามขั้นนะครับผมจากห้าสิบห้ากลายเป็นห้าสิบสองนะอันสุดท้ายอัปเดต BIOS อันนี้ ผมอัปเดตนะครับเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับหลังจากเนี้ยผมไม่ได้ทำนะคือก่อนหน้านี้ผมพยายามลองนะครับว่าปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นแล้วก็ลองแบบ ลองอัปเดต driver การ์ดจอนะครับผมปรากฏว่าจอฟ้ากลับมาครับผมอันนี้ผมลองนอกรอบนะไม่ได้ลองใน Steam ก็คือจอฟ้ามันกลับมานะครับผมผมก็เลยลด driver กลับมาก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไปใช้ตัว Startup Steam นะ ก็จอฟ้าครับผมก็เลยไม่ใส่นะพอไม่ใส่ปุ๊บก็ไม่จอฟ้านะก็คือเหมือนกับว่ามันต้องแบบมี condition ที่มันพอดีมันถึงจะไม่จอฟ้านะผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขียนสรุปอีกทีผมจะเขียนไว้ใน คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันว่าผมทำอะไรไม่ทำอะไรบ้างนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับการอัปเดตเกมในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมก็คลิปนี้น่าจะลงวันที่ ยี่สิบหก ตอนเช้านะครับผมก็ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย